ราศีใดนะฮะที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้บ้านและก็ได้รถเป็นของตัวเองในเร็ววันนี้ครับถ้าท่านใดที่อยากได้พรอันนี้นะครับฝากพิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์คำว่ารับพรหรือว่าสมพรปากแล้วก็อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นราศีของท่านก่อนอื่นเลยครับฝากทุกท่านอุดหนุนกำไรสิบสองราศีมหามนตาคาถาสิบเอ็ดบทของผมนะครับที่จะช่วยทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นผ่านพ้นอุปสรรคครับ
ที่ผมใส่อักขระหนุนดวง สิบสอง ราศีรวมถึงคาถาหัวใจ สิบเอ็ด บทรวมอยู่ในกำไรวงเดียวเรียบร้อยท่านใดที่มีความสนใจต้องการจะเป็นเจ้าของพิมพ์คำว่าสนใจนะครับหรือสามารถทักมาในข้อความได้เลยนะครับผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับ
เอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่าราศีใดที่มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถเป็นของตัวเองในเร็ววันนี้มีด้วยกันอยู่ห้าราศีก็คือชาวราศีมิถุนชาวราศีกรกฎชาวราศีธนูชาวราศีมังกรและชาวราศีกุมครับห้าราศีนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถเป็นของตัวเองอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มต้องบอกว่าห้าราศีที่ผ่านมานะครับอุปสรรคต่างๆในชีวิตของท่านที่ท่านรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้เครียดเหลือเกินเงินไม่พออยากได้อะไรก็ไม่เคยได้เลยทำอะไรก็ไม่มีใครเข้าข้างเลยต้องบอกว่าช่วงนี้ปัญหากำลังจะคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองแต่ต้องรอเวลานิดนึงฮะอย่าใจร้อนครับคุณอยู่เฉยๆนิ่งๆเท่านั้นมีสติแล้วก็ไม่ต้องไปขุนหันพันแล่นไม่ต้องพยายามไปทำให้ตัวเองเดือดร้อนสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปเองนะครับคุณเองไม่ต้องหลีกหนีปัญหาครับความคิดอยากจะไปอยากจะเลิกอะไรไม่ต้องครับนิ่งๆไว้เลยครับและสถานการณ์จะดีขึ้นนะฮะคุณจะหลุดพ้นจากปัญหาที่เครียดจะมีคนมาช่วยแก้ปัญหาและคุณก็จะสงบขึ้นช่วงนี้ดีมากๆเลยทีเดียวคุณมีโอกาสจะไปพักผ่อนตากอากาศในสถานที่ริมน้ำริมทะเลและมีโอกาสที่จะได้ย้ายที่อยู่ใหม่ที่ทำงานใหม่ได้บ้านได้รถหรืออย่างน้อยสุดก็จะมีการต่อเติมเสริมแต่งบ้านเรือนหรือรถอย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ
กำไรหนุนดวงชะตาของkritconfirmนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บทซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ